เอออยากให้เขาโดด
นี่ไง
ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีสัตว์แปลกส่งมาที่สตูดิโออยู่แล้วซึ่งทุกคนอาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องปกติ คือมันมีคนส่งข้อความมาส่งน้องมานะครับและเขียนข้อความอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะปิดไว้สวัสดีค่ะพี่ๆคะหนูได้ซื้อตัวตึ้งๆมาเลี้ยงตอนนี้เนี่ยหนูมีปัญหาทำให้หนูไม่สามารถเลี้ยงน้องได้หนูก็เป็นคนขอนแก่นเหมือนพี่ถ้าวันไหนหนูพร้อมหนูจะกลับมารับน้องไป
โอ้เอาอีกแล้วคนไหนวะ
ไม่ประเด็นคือหนูจะกลับมารับน้องไป
แล้วถ้าเรารักแล้วล่ะเราจะไม่ให้ได้ไหม
นั่นน่ะสิและเพื่อนๆเรายังไม่มีใครรู้ว่าสัตว์ในกล่องนี้เนี่ยคือตัวอะไรเพราะฉะนั้นทุกคนลองเดามา
เฮ้ยเอาอย่างนี้
คือยังไม่มีใครรู้นะครับซึ่งผมบอกทุกคนก่อนว่ามันเป็นสัตว์ทะเลทราย
โอ้โห
หนักกว่าเดิมอีก
ทะเลทรายกูรู้แล้ว
อะไร
อูดอูด
โอ้โห โอนเลยเหรอพี่ ไม่ต้องถ่ายแล้วนี่คือเมียแคท
เฮ้ยเหมือนกระรอกเลย
เฮ้ย หน้าเหมือนพ่อกูเลย
อาเมพูดว่าหน้าเหมือนพ่อกูเลยไม่ได้อาเมพูดไม่พอตบปากเลย
ขอโทษค่ะ
นี่เชื่อมากเลย
หน้ามันเบลมากเลยอ่ะ
หน้าเหมือนพ่อพี่เมย์เลยเหรอ
เหมือนไหม
สวัสดีครับ
น้องตัวนี้ถูกส่งมาแบบปริศนานะครับเมื่อคืนนี้ที่บ้านพี่แก๊สเดี๋ยวเนี่ยให้คนดูก่อนนี่คือสมาชิกใหม่ของเรา
ไม่กัดใช่ไหม
ไม่กัด
อุ้ยแล้วมันยาวมาก
ทุกคน เย่ไว้ก่อนยังไงเราก็ต้องเลี้ยงน้อง3 2 1มาจากไหนอ่ะปกติแล้วผมจะไม่ให้ใครเอาสัตว์มาเลี้ยงเลยนะครับทุกคนนะผมจะกำชับกับรปภที่ดูแลความปลอดภัยของสตูดิโอเราหมดเลยห้ามเอาสัตว์แปลกมาเพราะว่ามีคนติดต่อมาเยอะมากๆพี่คำสอนมาแล้วพี่ใช่ตัวนี้ไหมครับ
ครับลุง
ที่พี่คำสอนบอกผมวันก่อนเอาไง
เอ้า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  ทำไมล่ะจ๊ะเนี่ยเห็นไหม ลูกคำสอนยังงง
ว่าแล้วคือเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ครับหลังจากที่เขาเนี่ยเอามาฝากพี่คำสอนและพี่คำสอนไม่รับเขาก็เอาน้องตัวนี้เนี่ยไปไว้ที่หน้าสตูดิโอของพี่แก๊สโดยที่น้องเนี่ยเขาไปแอบวางทิ้งไว้และหน้าสตูดิโอพี่แก๊สคือมีกล้องวงจรปิด
ชัดเจน
ทุกคนเดินมาแบบนี้เลยเหรอ
คือชัดเจนมากอ่ะ
แล้วเขาไม่ปิดหน้าด้วยเราเห็นหน้าเขาเลยนะครับว่าเขาเป็นใครปกติแล้วเนี่ยเขาจะใส่แมสมานะครับแล้วไม่มีกล้องวงจรปิดหน้าสตูดิโอเราแต่ว่าหน้าสตูดิโอพี่แก๊สมีกล้อง
ชัดเจนเลย
ทำอะไร
ปฏิบัติไงออกกำลังกายมาคือเขายึกยักมองหน้าซอยเล่นโทรศัพท์เหมือนน่าจะดู GPS อ่ะพี่ไม่แน่ใจนะเขาน่าจะเคยดูคลิปวิดีโอพี่แล้วเขารู้ว่าการมาสตูพี่อ่ะมันมี Google เนี่ยสามารถเขียน GPS ได้ว่าแกเอ็กถูจริงมึงมันมาได้จริงมันมีเด็กมาสตูพี่เยอะมากอ่ะพี่
มาแล้ว
ไม่หา มาก
เมา
ไม่หามาก
วางแล้ว ทุกคน
มุมไหนอะดูดิมันต้องมีการยึกยักจะวางบนวางล่างเห็นปะคือเหมือนไม่มั่นใจว่าจะวางตรงไหนดีวะคือกูเดาเองนะว่าเขาน่าจะกลัวว่าแบบจะไม่เห็นอ่ะแล้วกูวางบนดีกว่าเอ้ยแต่วางข้างบนมันก็จะดูเด่นไหมวางข้างล่างดีกว่าคือการยึกยัก
ไปแล้ว
คือการยึกยักแล้วก็วิ่งหนี
ทุกคนเขาวิ่งด้วยเกินไปมาก
งงมากอ่ะ
คุณรู้ไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้คือเขาไปฝากที่สตูอูแล้วครั้งหนึ่งอูอะกำชับพี่คำสอนว่าห้ามรับสัตว์แปลกหลังจากนั้นคือ
จริงเหรอ เฮ้ยอันนี้ไม่รู้โอ้เพิ่งบอกตอนนี้สดๆเลยจริงไหมเนี่ย
เขาก็เลยมาหาพี่ผมก็เลยตีความหมายว่ามันจะเป็นไปได้ไหมครับทุกคนว่าสิ่งที่เขาพี่ๆเนี่ยอาจจะหมายถึงพวกเราพี่ๆและการที่เราไม่ได้รับมาเขาเลยมาหาพี่เพราะว่าสตูดิโอพี่ก็หาง่ายในขอนแก่นเหมือนกัน
อ๋อมันก็ชัดเจนแล้วสิคือเขาต้องการเอาไปให้อูแต่แรกเราให้อย่างนั้นน่ะเขาไม่ต้องการให้กูแต่ว่าฝั่งนู้นเขาไม่รับเขาก็เลยเอามาลงที่กูแทนชัดเจนเลย
แล้วแบบเขาไม่รับ และที่สำคัญคือเขามีชื่อกำกับด้วยและเขาไม่ปิดหน้านะครับมีกล้องวงจรปิดด้วยมีหลักฐานครบเลยนะครับชื่อน้องอะไรนะ ผมมองว่าเขาอ่ะเป็นคนซื่อใจบริสุทธิ์เขาไม่ได้มีเจตนาแบบเขาก็เดินมาถ้าเกิดผมแบบรับตั้งแต่ตอนนั้นก็จบแล้วใช่ปะล่ะแต่ว่าพี่คำสอนเขาไม่รับ
ใช่แล้วคือปกติถ้าเกิดว่าคนมันแบบก็ต้องปิดหน้าปิดตานึกออกปะเพื่อไม่ให้ตามได้แต่นี่เหมือนกับแบบคือกูนี่แหละแล้วก็วางไว้เลยนึกออกปะชั่วโมงนึงผ่านมาคือ 5 ทุ่มครึ่งอีหนูน้อยตัวเนี้ยมันอยู่หน้าสตูพี่ดีไม่โดนหมากัดตายนะอีคือมันอยู่หน้าสตูพี่
คนไง
1 ชั่วโมงเต็มๆอ่ะเนี่ยมีทีมงานพี่ออกมาอันนี้ 5 ทุ่มตรงผ่านไปครึ่งชั่วโมงขับมอเตอร์ไซค์ออกไปไปกินข้าวดูจังหวะงึก <laughs> เหมือนงงว่า
สตาร์ทมอไซค์แล้วมองอยู่เอ๊ะ
เนี่ย แล้วจอด แล้วดูว่ามันคืออะไร
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
แล้วขับไปหน้าตาเฉยๆ
แต่เขาไม่ได้มาบอกเรานะครับว่าเขาเห็นตัวอะไรเขาคงงงอ่ะทุกคน 5:20 น.แกร็บเนี่ยมาส่งอาหารนะครับเพื่อนๆครับมาจอดแล้ว
แล้วแก๊ปก็มา
เฮ้ยดูท่ารอเขาดิดูท่ารอเขาดิเดี๋ยวดู กันเจือ
อ่ะเดี๋ยวรีให้ดู
เฮ้ยมันกระดิกกระดิกเลย
เอาทีมงานกูคือนานออกมาแล้วล่ะ
เออทำไมรอนานจังเลยอ่ะเขารอนานมากเลยนะเนี่ยครับแกร็บเนี่ย
ที่สองอ่ะ
พี่ไม่ยอมออกมาเอาของเฮ้ยเขาความพี่เขามอง
สอง
พี่เขามอง เขาบอกแล้วเขามาส่งของ
เนี่ยแล้วทีมงานพี่เห็นป่ะ
เดี๋ยว แล้วเขาชี้บอก
ว่ามันคืออะไรครับเห็นป่ะแล้วทีมงานกูด้วยความที่ไม่สนใจก็ไม่สนใจก็คือเดินเข้ามาเลยก็ชี้ช่างแม่งนึกออกป่ะไม่บอกแกว่าไม่ใช่ของผมครับแล้วก็คือช่างแม่งแล้วแต่สักแป๊บนึงมาเคาะประตูบอกกูพี่มันมีตัวอะไรอยู่ข้างหน้าด้วยพี่ไปดูหน่อยกูก็เลยเดินลงมาข้างล่างเดี๋ยวมาดูต่อดูต่อเห็นป่ะ
คืออะไร แล้วพี่ก็ออกมาเดินมาดู
คือพี่ออกมาเสร็จพี่ก็เชี่ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยคิดว่าของช่างเพราะว่าตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่แล้วพี่คุยกับช่างว่าเนี่ยครับตัวอะไรยังไงของใครครับของช่างหรือเปล่าเขาบอกเขาไม่ใช่ก็เลยเนี่ยงงกันมองทีมงานก็มองว่ามันคือตัวอะไรวะเห็นว่าออกมาทั้งสตูเลย
โอ้โห ยกกระโยงกันออกมาเพื่อมาดูว่า meerkat คือตัวอะไรนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยพี่แก๊สเนี่ยเขาก็โทรหาผมนะครับแล้วบอกว่ามี
ทุกคน ใช่ว่าคืออะไร
meerkat มาอยู่ที่สตูดิโอโอ้มึงรับไปเลี้ยงไหมฮะ meerkat มาได้ยังไงเอาไปดูแล้วเราก็รับมาเลี้ยงนะครับทุกคนนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นประเด็นคือพี่แก๊สเนี่ยเขาจะไปติดต่อน้องชื่ออะไรนะ
น้อง
นะครับว่าคนเนี้ยคือใครทำไมถึงเอามาเลี้ยงแต่จริงๆแล้วตามหาไปก็เขาก็ไม่ได้ปิดขนาดนั้นแต่ผมติดตรงข้อความหนึ่งว่าวันหนึ่งหนูจะกลับมาเอา
คือจะให้เลี้ยงก็คือมันมีความผูกพันมันไม่ใช่ขนมไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีชีวิตมันคือสิ่งมีชีวิตเว้ยจะมาฝากไว้ให้เขาเลี้ยงแล้วอยู่ดีวันหนึ่งมึงจะพาเขาไปเฮ้ยมันไม่ได้
ผมจะสอนเขาเดินสลับขานะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าเอาลูกไป นี่นะเดินมาเขาฉลาดมากนะครับเพื่อนๆครับเอานะพร้อม1 2ไป แล้วเขาก็ไม่ได้เดินไปไกลนะครับเพื่อนๆครับเขาเดินไปแล้วเขาก็เดินกลับมาโอ้โหขี้เกียจจะหลังยาวใครจะแบบอยู่ดีๆมาฝากผมอ่ะมันไม่ได้นะครับเพราะว่าผมเลี้ยงสัตว์เยอะก็จริงผมชอบสัตว์ก็จริงแต่ถ้าเกิดมันเยอะเกินไปตอนนี้เนี่ยผมสร้างบ้านให้เขาไม่ทันมันเลี้ยงลำบากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาฝากอะไรแบบเนี้ยผมบอกตรงๆเลยนะคือผมชอบมากเลย ขอบคุณนะ ชอบมากเลย สุหลาครับผมสุหลาเอาไอติมไหมสุหลาเอาไหม เอามากินไอติมไหม
เก่งใช่ไหม
หนูเจอกับศัตรูเหรอลูกหนูพกเลยลูก ไอ้กลัว ลักษณะทางกายภาพของเขาคือปากนะครับทุกคนยื่นยาวมากเลยผมคิดว่าเขาดมกลิ่นได้ไกลมากๆนะครับหูเขาเล็กมากหนูหูดีไหมเนี่ยป้าไม่รู้นะครับแต่ว่าขนก็เหมือนไฮยีน่ามากเลยนะดูดินิดๆหน่อยๆมันเป็นขนอย่างเงี้ยก็คืออยู่อากาศหนาวไม่ได้เนาะไหนแล้วหน้ามาคุยกันไหนพ่อลูกได้เหมือนกันหรือยังผมลิขิตบันดาลแค่พานะลูกนะให้เราได้มาเจอกันทันใดเลยก่อนนี้อยู่กันเสียงไกลนะลูกนะเหมือนลิงเสมัย เอาหัวใจ จะกลับบ้านด้วยกันไหมครับผมกลับไหมครับดมอะไร วิ เกลือเหิมเกลือมากเลย เราจะมาดูว่าถ้าเกิดเขาอยู่บนดินนะหนูจะอยู่ยังไงปกติหนูอยู่ไหนคะลูกอยู่คนหล่อว่ะป๊า
อ้าวมันเป็นเมียแคท มันต้องตัวเมียสิ
มันมีไข่อ่ะไข่ไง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 
ใช่ ผมไข่อย่างใหญ่เลย
เดี๋ยวเราจะดูว่าถ้าเกิดเขาอยู่บนดินแล้วเขาจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าปกติแล้วเขาอยู่ตามดินแล้วเขาอยู่ในโพรงนะครับเพื่อนๆครับอ่ะขุดโชว์เลยลูกไป
เฮ้ย
นี่คือเหตุผลว่าเราจะสร้างบ้านที่แบบว่าเป็นพื้นที่มันไม่ใช่ที่มันเป็นพื้นดินเลยอ่ะไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาขุดหนีแน่นอน
พูดเก่งมาก
ใครจะเลี้ยงหนูเนี่ยบักน้อยๆนี่จริงๆแล้วถ้าเกิดเขาคุ้นชินกับเราอ่ะผมอ่ะให้น้องอ่ะเดินแบบว่าเดินเนี่ยแล้วก็ขุดอยู่ในโพรงแล้วถึงเวลาออกมากินข้าวได้เลยนะแต่ประเด็นก็คือหนีแล้วมันจะโดนหมาจรกัด
อืม
อันนี้โพงมันได้ไหม
ใช่
ขุดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเขาเข้าไปแล้วนะต้องไปกินข้าวนะลูกขุดเก่งมากขุดไม่หยุดเลยนะครับแต่มันไม่ได้เป็นรูเท่าดีเหมือนขุดนิดนึงแล้วเขาก็ย้ายไปตามธรรมชาติถ้าเกิดเขาเจอแบบพวกศัตรูหรือว่าแบบคนจะมาล่าเขากินนะครับเขาจะมีปฏิกิริยาแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ
ยังขุดอยู่ยังขุดอยู่
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูรีบกูแล้วไอ้จ้าไม่ทันแล้วไอ้ยาย
เราเล่นอะไรไปจับไง รักกันดีๆรักกันอย่าไปกัดกันดมเล่นกันเก่งอย่างเงี้ยแหละเอ้ยดูดูอะไรเอออยากกันไงเอาล่ะอาเมเรียกทุกคนประชุมเลยเราจะศึกษากันว่าเมียแคทเนี่ยเลี้ยงยังไง Let's go ตอนนี้เราได้ทำการ research แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเราเข้าช้อปปิ้ง
ใช่ครับ
อะไรอาเมเอาดีๆนั่นมันไม่ใช่เหรอเอาดีๆเอาดีๆเอาข้อมูลมาดีๆ
เมียแคทนะครับจริงๆเป็นสัตว์สังคมชอบเล่นเกมออนไลน์แล้วก็โซเชียลครับ
ใช่ใช่
เขาบอกว่าเอาดีๆมันก็
ขอบคุณครับพี่
นี่เขาวิจัยมาแล้วทุกคนนาซากับกรมอุตุเขาวิจัยมาแล้ว
โอ้โหไม่ใจ
โอ้โหเลยเหรอ
ไม่รู้ก็พูดไปเรื่อยเขาบอกว่าเมียแคทเนี่ยมันชอบเที่ยวผับ
ใช่เหรอว่าแต่ละอัน
เวลาเมาๆนะมันชอบนอนหลับด้วยไอ้ตัวนี้ฮะ
มันไม่มีสาระเลยเว้ยจริงๆแล้วเมียแคทอ่ะมันเป็นตัวเมียแล้วมันอ่ะชอบไปแอลผู้ชาย เดี๋ยวพามันไปเดินตลาดถนนข้าวสาร
ยกเลิกการประชุม ขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมประชุมมาก ไปเลยไปเลยไปแล้วอันนี้คือแม่ค่ะคือแม่แบบเมียแคทไหมคะ
เอ๊ะดำๆกัน
ไม่กันไหมหันไปดูลูกหันไปดูมีใครอยู่ด้านหลัง
เอ๊ะ
เจ๊เองนี่เป็นข้าวมื้อแรกนะครับของเขาว่าผมไม่ได้อะไรเลย
เอ้ย
ไม่เอาก็คือผม research มาเขาชอบกินผลไม้อะลองผลไม้ก่อนอะลองปล่อยเขาก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะกินไหมนะฮะอันนี้เหมือนเขาอยากกินอาหารเม็ดอ๋อนี่มันหอมใช่ไหมลูกแล้วหนูไม่กินผลไม้เหรอ
อุ้ยมันหอม
อ๋ออาหารเม็ดกิน
เวลาเขากินข้าวเขากินอย่างนี้เขาเขี่ยทิ้งเลย
โอ้เขากิน
เออ
โอ้อันนี้ก็น่าอร่อยนะลูกเอาลองดูซิเขาจะกินอะไร
อย่างนะ
อุ้ยแต่อย่างน้อยคือเขากินอาหารแมวแสดงว่าเขาน่าจะกินพวกนมแพะได้ด้วยนะครับแล้วก็ผลไม้กินไหมผมไม่แน่ใจ
ดูเลี้ยงง่ายอ่ะ
ลูกอ่ะหนูกินแอปเปิ้ลไหม
โอ้โหอาปากกว้างเลยนะ
หนูอยากกินเหรออุ้ยหนูจับดีๆหนูอ่ะทำดีๆอ่ะหนูกินนะ และนี่คือหนอนนกนะครับทุกคนครับเราจะลองหนอนนกลงไปดูว่าน้องยาวชอบกินหรือเปล่าหนูจะขุดอะไรหนู
โต๊ะ
หนู อันนี้คือหนอนนกลูกอ่ะกินไหมหนอนนกก็กิน
ไม่ชอบเลย
แสดงว่าการ research ของเราว่าวิจัยมามันได้ผลนะครับเพื่อนๆครับ
ทีนี้ก็รอดูว่าคืนนี้น้องจะไปถนนข้าวสารกับฉันไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวไปเอาผู้ชายไปเอาฝรั่ง
หน้าตาเหมือนแรคคูนเลยนะครับทุกคน
ไม่ เอามันหน้าตาเหมือนพ่อพี่
ใช่ <laughs> เหมือนแรคคูน
เหมือนพ่อพี่
เดี๋ยวสักพักนึงสุดหล่อจะอ้วนตอนนี้เขาผอมนะครับเพื่อนๆครับอีกสักพักนึงเลี้ยงไปก็จะกระปุกลุกเลยนะ
อันนั้นเป็นหมู
กินเลย
กินเยอะๆเลยนะจ๊ะเอาอ้วนเลยจ้า
ไม่ต้องเกรงใจนะจ๊ะพี่จ๋า
เขากินแล้วมีเยอะแยะเลย
มันกินเสร็จมันมองว่ามึงเป็นอะไร
แควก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  แควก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  แควกแควกแควก โอ้ คุยกันรู้เรื่องเหรอ
เหม็นแบบเหม็นเลยเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเขามาฝากไว้แล้วเขาฉี่พอฉี่แล้วแบบมันโดนตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอาบน้ำให้กับน้องกันอันนี้ผมไม่ได้อาบแบบอาบเล่นๆนะใช่ไหมอเม
ใช่เลย
ใช่เหรอ
ไม่อยากอาบด้วยอ่ะ
อเมไม่ต้องอาบหรอกนะ
เฮ้ย
เป็นสัตว์ทะเลทรายเขาไม่ชอบอาบน้ำเรา research มามันสามารถอาบน้ำได้เพราะฉะนั้นผมต้องอาบเพราะว่ามันเหม็นมาก
น้ำอุ่นปะ
อุ่น
โอเคได้อยู่มั้งนิดนึง
นี่แค่หางลูกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวลูก
เฮ้ย มันบินแล้วนะ
พี่เมย์จับให้หน่อย
เย็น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 
อาบน้ำนี่นะเอาแค่นี้เอาล้างออกแล้วเฉยล้างออกเฉยๆลูกโอ้ยโอเคโอเคโอเคแค่นี้เลยแค่นี้เลยเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วไหนผ้าเช็ดตัวหน่อยโอ้ยผมแดงมาเล
เกาะไว้
มา
ย
บอกเลยว่าที่แบบ VIP ครับลูกพี่
โอเคจับไว้จับไว้ต้องจับตัวไว้โอเค
โอเคจับ
อ๋อใช่หนูจะอยู่ดินใช่ไหมเดี๋ยวเขาต้องไปเปื้อนดินนะครับแต่ว่าเราต้องล้างสาบเขาหน่อยเดี๋ยวเขาเป็นเกลื่อนขึ้นมาแล้วต้องไปรักษาอีกนะครับมันลำบาก
กำลังฟินไง
น่ารักจังเลยสบายเลยใช่ไหมนุ่มหยำหยำหยาเลย
จมูกบานเลยทีเดียว
หน้าเหมือนใครเอ
หน้าเห่มือนพ่อพี่
ย
ยังไม่จบ
งั้นบอสอุ้มแล้วเอาผักเอาไปเป่าหน่อยเป่าอุ่นๆโอเคครับเพื่อนๆครับและนี่คือบ้านของน้องนะครับเพื่อนๆครับซึ่งเราได้ใช้เลโก้ในการทำก่อนแล้วก็ปูด้วยผ้าใบ
ใช่
ตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถให้เขาอยู่ลงดินได้เพราะว่าน้องมุดหนีออกแน่นอนและผมไม่สามารถฉาบปูนได้ทันตอนนี้เราก็เลยต้อง DIY แบบนี้ขึ้นมาก่อนก็เป็นกำแพงเลโก้ที่น้องไม่สามารถออกได้นะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยต้นไม้ของพี่เมย์เราทำบ่อตรงกลางให้น้องนะครับสามารถที่จะลงไปอาบน้ำเองได้เอาหน่อยนะ
ต้นไม้
ว้าวบรรยากาศพื้นที่ด้านหลังคือสะดวกสบายมากนะครับมันอากาศปลอดโปร่งแล้วมันอยู่ใต้ต้นไม้นี้ทุกคนดูนี่นะ
โหลมเลื่อน
ครับใช่มันร่มรื่นมากนะครับเป็นดินเนี่ยเป็นพื้นที่อย่างนี้เขาจะอยู่ที่นี่แค่ชั่วคราวก่อนไม่ได้อยู่ถาวรเราจะทำให้บ้านเขาเนี่ยสมบูรณ์แบบในอนาคตโอเคเดี๋ยวเราเอาน้องเป่าขนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมารวมกัน
ต้นไม้
พระพี่คำ
พี่ครับสดใส ว้าว
ตัวหอมแล้วนี่นาเดี๋ยวอุ้มสิตัวหอมเลยไหนซื้อไปโอ้ยหลักนะคร
ใช่ มัองหน้าด้วย
บโอ้ยใช่ไหม นี่ก็ดูหน้าเขามูสิ
เออฉลาดเนาะ
โอ้ยมูดรักดมเยอะๆลูกดมนะ
รักเล็ก
เออหอมไหมลูกทุกคนสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่าบ้านน้องควรเป็นแบบไหนผมจะแบบว่า research อีกทีนึงแบบละเอียดเพราะว่าทุกคนต้องรู้ก่อนว่าผมชอบโดนว่าผมดูแลน้องผิดวิธีเพราะว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ย100 คน100 วิธีนะครับผมไม่ได้ไปซื้อน้องมานะทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะลูกไป
เฮ้ยบอสเป็นพี่ของน้อง
ไปบ้านผม
ได้เอาลูกไปน่ะอยู่กับพี่บอสนะครับลูกไป
เออไปอยู่กับบอสเลยไป
ลองจุ๊บได้ไหมเขาจะกัดเหมือนเม่นไหมวะผมเคยโดนจุ๊บ
<laughs> อ้าวย้อนภาพไปดู
แล้วกัดแรงจาดอย่างนี้เลย
เออ เอ้ยได้อยู่
เฮ้ยน้องอ่อนโยนน้องอ่อนโยนมาก
เออ
และนี่คือบ้านใหม่ของหนูยะ มาเร็วหนูเห็นไหมสระว่ายน้ำเยอะนะลองเดินสำรวจดูก่อนลูกไป ว่าไงนะครับเสียขอพูดต่อหน้ากล้องหน่อยเสียว่าไงนะครับ
อยากได้อ่ะจริงๆนะพี่โอจริงๆนะ
เอาจริงๆใช่ไหม
จริงอยากได้
มั่นใจไหมว่าจะเลี้ยงได้คือหนึ่งคือตัวเขาเหม็นต้องหมั่นอาบน้ำสองคือต้องให้อาหารเขาต้องแบบเราต้องจับเขาบ่อยๆ
นี่เหรอ ผมว่าผมเลี้ยงได้ผมชอบเลยอ่ะถูกชะตา
ถ้าเกิดเสียมีเวลาคือผมเสียสัญญากับคนดูไหม
ผมสัญญาทุกคนว่าผมจะเลี้ยงให้ได้ทุกคนถึงจะยากแค่ไหนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะมันตัวเหม็นเหมือนผมเนี่ย
ตัวสั่นทำไมอะ ต่อไปนี้พี่ปื๊ดจากช่องมิสเตอร์ปื๊ดจะรับน้องเมียแคทไปเลี้ยงเขาเป็นตัวผู้คุณจะตั้งชื่อว่าอะไรครับ
มันชื่ออะไรนะพี่โอเมียแคทเหรอ
ไม่ใช่เมียแคทอะ
เมียน้อยไหมแบบเมียน้อยของเสียอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เมียน้อยของเสียอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดทุกคนคิดว่าชื่อน้องควรจะชื่ออะไรทุกคนสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยแล้วเดี๋ยวจะให้เสียเลือกนะครับ
เออใช่ใช่ใช่ กันไอ้หนู
บอสต่อไปมิสเตอร์ปื๊ดเขาจะรับเลี้ยง
ใช่
มิสเตอร์ปื๊ดกับมิสเตอร์ปื๊ดเลยครับ
เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วอ่ะ
โอเคอย่างแรกเลยคุณต้องจับมันให้ได้ก่อนถ้าคุณจะเลี้ยงเขาอ่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยน้องเดินมาหา
นี่ดูมันโดมมันชอบนะเนี่ยดุถูกชะตามาก
มันบอกว่า
อ่ะอุ้มไม่ได้
มามายามายา
อุ้มไม่ได้อ่ะเข้าไปอุ้มไม่ได้ก่อนครับเสีย
มาเร็ว
ไปเข้าไป
ไป
นี่ไง
โอเคครับนี่คือสัตว์ exotic อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นสัตว์ที่คนไม่ค่อยเลี้ยงผมรับมาเลี้ยงให้เพราะว่าผมรู้สึกว่าเราแค่ research วิธีการเลี้ยงต่างๆนานาทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกวิธีการเลี้ยงน้องที่ถูกต้องได้เลยผมพร้อมรับฟังนะครับพร้อมกับวิธีสร้างบ้านเพราะตอนนี้เนี่ยมันเป็นแค่บ้านชั่วคราวนะครับและหลังจากนี้มิสเตอร์ปื๊ดต้องรับหน้าที่ในการดูแลน้องให้ดีโอเคไหม
โอเคเราไปอยู่ด้วยกันเถอะไอเมียน้อย
โอเค ขอตั้งชื่อน้องเมียน้อยมาด้วยอาจจะไม่ได้ชื่อเมียน้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเจอกันจ้า มึงทำอะไรเขาเสีย
มาเร็วเดี๋ยวเสียสอนกระเด้านี่อย่างนี้ เฮ้ยอย่าสุด
คุณตามมันให้มันรู้สึกว่า เราเป็นพวกเดียวกันคุณได้
เอาใจกูใจกู
ต้องช่วยมันกดสองมือด้วยสองมือ
ช่วยกันช่วยกัน เฮ้ยแต่มันไม่หนีผมแล้วนะ
ชัว ใช่มันไม่ดีแล้วไงยังไงมันก็รักจริงๆ
เฮ้ยช่วยช่วยช่วยมามามา
จุ๊บได้เหรอ
จุ๊บ
เฮ้ยเห็นไหมมันรักกันแล้วเสีย ความรักของเสียกับเมียแคท